สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังไปทดสอบที่ระยะประมาณ 8 กิโลนะครับ จากศูนย์สั่งการนะครับ เราลองมุ่งหน้าไปครับ เดี๋ยวรอติดตามชมครับ 16.5 อยู่ครับ
61ยานยนต์5ว14ขอว7ปรึกษาที่ห้องยูเอสเปีย
ว2ว8ครับ เดี๋ยวเข้าไปว15ครับ โอเค มาถึงเป้าหมายแล้วนะครับ ไอคอมตัวนี้ครับ G86 ระยะส่งที่ 10 กิโลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า 16 จะระดับใดครับ ขออนุญาตภูเขียว 2 ยานยนต์ว2
2เพียน
พิกัดหน้าโรงงานน้ำตาลครับ ที่ระยะ 10 กิโล
16 5เปลี่ยนกมที่12
โอ้
จะมีจุดแทรกเปลี่ยน
12 กิโล 16.5 นะครับว2ว8ครับ 16.5 เช่นกันครับ ขอสิ้นสุดการทดสอบว16ครับ